ทีนี้นักศึกษาเดี๋ยวมาดูข้อ 3 ข้อ 3 กับข้อ 4 เดี๋ยวดูข้อ 3 ก่อนนะ ข้อ 3 นะครับเขาบอกว่าชายคนหนึ่งดึงเชือกที่โยงกับต้นไม้ด้วยแรง 450 นิวตัน นะครับนะเนี่ยดึงเนี่ยนะด้วยแรง 450 นิวตัน นะครับนะ ให้หาแรงดึงแกน x แกน x ก็คือแกนนี้และแกน y นะแกน x ก็คือแกนนี้ นะอันนี้คือแกน x นะครับอันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y นะครับให้หาแรงดึงระหว่างแกน x กับแกน y นะครับแต่นี้เราจะคำนวณเราก็ต้องหาโจทย์ต้องการหาอะไรโจทย์ต้องการหาแรงดึงก็คำนวณหา Fx และ Fy นะครับ F ก็คือนี่ F คือแรงนะครับ F คือแรงแรงเท่าไหร่ F ก็คือแรง450 นิวตันนะครับนี่คือ F นะครับนะตอนนี้เขาให้หาแรงอะไรแรงดึง x และแกน y นะครับเราก็บอกว่าคำนวณหา fx และ fy fx เท่ากับ วงเล็บลบ 450 นิวตัน cos อัลฟานะครับดูนะครับอันแกน x นะครับนี่นะตัวนี้อันนี้ด้านนี้เป็นบวกด้านนี้เป็นลบนะครับด้านนี้เป็นลบนะครับด้านนี้เป็นบวก นะแกน y ด้านนี้เป็นบวกนะครับด้านนี้เป็นลบเพราะฉะนั้นเวลาเราแตกแรงเวลาเราแตกแรงตรงนี้ก็ต้องติดลบนะก็คือลบ 450 นิวตัน cos อัลฟานะครับนี่ cos ตัวนี้นะ cos อัลฟานะครับตัวนี้นะแตกเข้าเป็น cos นะครับนะออก cos อัลฟา Fy เท่ากับวงเล็บเปิดลบ 450 นิวตันไซน์ อัลฟาตัวนี้นะครับนี่คือ y ติดลบเมื่อเวลาเราแตกแรงนะครับเราแตกแรงมาแกน y นะครับตัวนี้นี่ f นะครับ f อยู่นี่เราแตกแรงมาแกน y พอเราแตกแรงมาแกน y ปั๊บติดลบก็คือลบ 450 นิวตันนะครับไซน์อัลฟา ตอนนี้โจทย์ก็บอกว่านะครับจากภาพ AB นะครับจากภาพ AB ก็คือตัวเนี้ยภาพ AB เนี่ยตรงนี้มันเท่าไหร่ 7.2 นะครับตัวนี้นะเท่ากับ 7.2 นะครับตรงนี้ 7.2 นะครับ cos อัลฟาเท่ากับ 6 6 ก็คือนี่ความยาว นะครับ นะ AB นะครับนะตัวนี้ cos นะครับ 6 ส่วน AB เท่ากับ 6 ส่วน 700 นะครับโทษ 7.2 นะครับ 7.2 เห็นเปล่านี่ตัวนี้นะตอนนี้เราก็แทนค่านะครับเราก็แทนค่า fx เท่ากับ f เท่ากับวงเล็บเปิดลบ450 นิวตันนะครับแล้ว6นะครับ 7.2 เท่ากับลบ350 375 นิวตัน ให้นักศึกษากดเครื่องเลขดูนะครับตัวนี้นะกดเครื่องเลขดูนะครับจะได้เป็นนะครับนี่ตัวนี้ได้แค่นี้นะครับตัวนี้เนี่ยเรารู้แล้วเราได้แล้วตัวนี้เรารู้แล้ว x นี่เท่าไหร่หาแรงดึง x มีแรงดึง375 นิวตันนี่ตัวนี้มีแรงดึง375 นิวตันแต่นี้ที่แกน y ที่แกน y ก็คือ fy เท่ากับลบ450 นิวตัน4นี่แกน y นี่จากนี่ลงมานี่เท่ากับ4จากนี่ไปนี่เท่ากับ6นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เท่ากับ4นะครับส่วนด้วย700ไอ้โทษ 7.2 เท่ากับลบ250 นิวตัน นะเท่ากับลบ250 นิวตัน นะครับตัวนี้อันนี้นะครับอันนี้ได้จากแรงดึงนะครับแรงดึงในแนวแกน x อันนี้แรงดึงในแนวแกน y นะแรงดึงแนวแกน y นะครับนี่นะครับลักษณะการคำนวณนะครับนะจำไว้นะครับนะลักษณะการคำนวณแบบนี้ อันนี้คือข้อ3ลักษณะการคำนวณนะครับต่อไปข้อ4ข้อ4เขาบอกว่าข้อ4อยู่ดูด้านนี้ ดูด้านนี้นะครับข้อ4นะข้อ4เขาบอกว่า จงหาแรงรวมจงหาแรงรวมที่กระทำต่อจุด A 3แรงจุด A ตัวนี้ A ก็คือจุดนี้ นะครับนะ3แรงมีแรง F1 120 นิวตัน F2 220 นิวตัน F3 เท่ากับ100 นิวตัน แต่เนี้ย โจทย์เขาถาม ให้หาอะไรหาแรงที่กระทำกับจุด A แรงที่กระทำกับจุด A อันนี้โจทย์ต้องการหา อันที่สองโจทย์กำหนด F1 F2 F1 F2 F3 กำหนดมาแล้วนะครับมุม นะครับนะมุมกำหนดมุมมาให้ นะกำหนดมุมมาให้นะครับนะกำหนดนะครับ แรงมาให้ ก่อนอื่น โจทย์เขาให้หา แรงที่กระทำก็คือรวมแรง โจทย์ให้รวมแรงสามแรงเนี่ย ให้รวมแรง นะครับนะโจทย์ให้รวมแรง แต่ก่อนจะรวมแรงได้เราจะต้องทำการแตกแรงซะก่อน อันแรก F1 120 นิวตัน F1 120 นิวตันตัวนี้นะ120 นิวตันนะครับ F2 220 นิวตัน F3 100 นิวตัน ตัวนี้นะ แตกแรงเข้าแกน x F1 นะแตกแรงเข้าแกน x ได้ ลบ 91.92 นะเนี่ย แตกแรงเข้าแกน x ตัวนี้ลบติดลบตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นบวกนะแตกแรงนะครับแตกแรงตัวนี้นะครับแตกแรง F1 เข้าแกน x แตกแรงต่อไป นะครับนะ F1 นะครับแตกแรง F1 เข้าแกน y แตกแรง F1 เข้าแกน y ตัวนี้ นะ F1 เข้าแกน y ได้ 77.13 นักศึกษาต้องใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เดี๋ยวใช้ไม่เป็น นะ F1 นะครับ120 นิวตันเนี่ยที่แกน x ได้ลบ 91.92 นะครับที่แกน y นี่แตกมานี่ตรงนี้เป็นบวกเห็นป่ะตรงนี้เป็นบวกนะครับนะตัวนี้นะได้ทั้งหมด 77.13 77.13 นี่คือแรงที่ 1 นี่คือแรง F เราต้องแตกแรงก่อน นะครับเราต้องแตกแรงก่อน นะนี่ก็คือตัวนี้แตกแรงก็คือตัวนี้นี่แตกแรงนะแตกแรงก่อน ดู F2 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 แตกแรงเข้าแกน x แตกแรงเข้าแกน x ตัวนี้นะนี่ F2 นี่แตกแรงเข้านี่ แตกแรงเข้านี่ F2 นะครับได้ 180.21 ได้ 180.21 แตกแรงเข้าแกน y ตัวนี้แตกแรงเข้าแกน y แตกแรงเข้าแกน y นะครับนะแตกแรงเข้าแกน y ได้ 126.18 อันนี้คือ F2 อันนี้คือ F2 F3 นะ F3 แตกแรงเข้าแกน x นี่ F3 นี่แตกแรงเข้าแกน x นี่ตัวนี้เห็นป่ะนี่เป็นลบเนี่ยแตกแรงเข้าแกน x ตรงนี้ x นะครับนะอันนี้ x เนี่ยตัวเนี้ย x นะครับอันนี้ y นะแตกแรงเข้าแกน x นะครับได้ลบเนี่ยเห็นนะติดลบนะเห็นนะ ลบ 70.71 นะครับแตกแรงเข้าแกน y นี่นะครับแรง F3 นะแตกแรงเข้าแกน y มานี่ แล้วนะแตกแรงเข้าแกน y มานี่ได้ลบ 70.71 นะครับตัวนี้ แต่นี้ก็เราก็รวม เนี่ยไอเนี่ยหนึ่งแรงที่1แรงที่2แรงที่3แรงรวมนะครับก็คือแรงรัดนะครับ 17.58 ไอ้นี่คือแกน x ตัวนี้คือแกน x นักศึกษานะครับตัวนี้คือแกน x ตรงนี้รวมแกน y แกน y ได้เท่ากับ 132.6 ก็คือเอา3ตัวเนี่ยรวมกันได้เท่านี้ นะครับไอ้นี่ก็3แรงรวมกันได้เท่านี้ นะครับเมื่อเราได้ แตกแรงแล้วตอนนี้เรามาดูรวมแรง นะครับดูรวมแรงนะครับรวมแรงในแกน x และแกน y นะครับรวมแรงในแกน x และแกน y ใช้สูตรนะครับแกน x เท่าไหร่แกน x ก็คือ 17.58 17.58 แกน y เท่ากับ 132.6 เท่ากับ136 132.6 นะเราก็แทนอัลฟาเท่ากับ rx ส่วน ry rx เท่าไหร่ rx ก็คือ100นะตัวนี้ นะ เท่ากับ 7.54 เท่ากับ 7.54 นะครับตรงนี้นะ นี่นะครับนะเท่ากับนะ132หาร 17.58 เท่ากับ 7.54 ตอนนี้ เราจะตอบไม่ได้ เพราะว่า เราต้องคิดเป็นองศา เราต้องคิดเป็นองศา ถ้าเราตอบตรงนี้ผิด เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่าออกตอบองศาได้เท่าไหร่ นะครับตัวนี้นะครับก็คือ แทนอัลฟาเท่ากับ 7.54 เท่ากับ 82.44 องศา ตรงเนี้ยนะนักศึกษาจำไว้นะครับตรงนี้คิดองศาอย่างไร ตรงนี้คิดองศาอย่างไรนะครับที่เครื่องคิดเลข นะที่เครื่องคิดเลข ตัวนี้เครื่องคิดเลขนี่ นะครับตัวนี้ เครื่องคิดเลขเนี่ยที่มุมด้านบนซ้ายมือของนักศึกษาเนี่ยมันจะมีคำว่าชิป มันจะมีคำว่าชิป เรากดนะครับเรากดชิปนะครับเรากดชิปแล้วก็ 7.54 7.54 แล้วก็เท่ากับนะครับตัวนี้นะชิป นะครับนะตัวนี้นะเรากดตัวนี้แล้วมันก็จะได้ออกมา 82.44 นะครับออกมา 82.44 ตอนนี้เขาบอกให้หาเขาบอกให้หาอะไรหาแรงที่กระทำจากจุด A ก็คือต้องรวมต้อง3แรงเนี่ยมากระทำตรงนี้มาได้เท่าไหร่ก็คือนะครับ R เท่ากับ 32.6 หารด้วยไซน์ 82.44 นะครับ เท่ากับ 133.76 อันนี้คือคำตอบ เพราะฉะนั้นแรงที่มากระทำจากจุด A ได้ทั้งหมด 133.76 เพราะฉะนั้น ให้นักศึกษานะครับ ทำแล้วก็คิดมาเป็น step นะคิดมาเป็น step ใครไม่เข้าใจถามในแชท นะใครไม่เข้าใจถามในแชท อันนี้นะครับ